มาทุกคนวันนี้มาเติมน้ำมันถังที่ 3 แล้วครับนะ เดี๋ยวเราจะมารายงาน ให้ฟังครับผมว่าน้ำมันถังนี้เท่าไหร่นะครับผมทุกคนก็เมื่อถังที่แล้วเติมที่บางจากเหมือนกันนะทุกคนนี่ครับที่บางจากเหมือนกันนะ ก็เป็น เบนซินพรีเมียมโซฮอล์นะครับผมที่เป็นออกเทน 97 ทุกคน วิ่งไปได้นิดเดียวเองอะ นะครับ วิ่งไปได้นิดเดียวจริงๆทุกคนก็แบบแค่แบบ 557 กิโลเองทุกคน โอเค นะครับ มันรู้สึกทำไมมันน้อยรู้สึกว่าทำไมมันน้อยจังวะ นะครับทุกคนก็เดี๋ยว วันนี้เติมแก๊สโซฮอล์95 แบบธรรมดาครับทุกคนนะ 51 ลิตรก็พอๆกันครับ 1,960 บาทนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะถังนี้วิ่งได้เท่าไหร่นะครับ โอ้ทุกคนครับทำไมมันดู ถูกกว่าถังที่แล้วเยอะเลยทุกคน <laughs> จริงๆจริงๆทำไมมันดูถูกกว่าถังที่แล้วเยอะมากถังที่แล้วนี่ 2,300 หรือ 2,500 2,500 นะครับผมนะ ถังนี้แม่งแค่ 1,960 บาทนะครับทุกคน นะครับเดี๋ยวผมวนแป๊บหนึ่งเนาะ นะครับแบบเฮ้ยแค่แบบ 1,960 บาทเองแล้วก็ ถังน้ำมัน 52 ลิตรจริงๆก็พอๆกัน นะครับทุกคน โอเค ครับผม